ป๊าด เห็ดระโงก
ไปเฮ็ดคอนเทนต์ให้ลุง
ได้เลยจ้าอีพ่อ พ่อของกิ๊กไปเก็บเห็ดระโงกมา แล้วก็บอกให้กิ๊กเอาไปทำคอนเทนต์นะคะ วันนี้กิ๊กก็จะมาแกงเพื่อจะไลฟ์สดขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไปเลย มีใครเคยสงสัยเหมือนกิ๊กไหมว่าทำไมเวลาคนไลฟ์สดขายของจะต้องมีอาหารมาประกอบการไลฟ์ตลอด กิ๊กก็เคยสงสัยจนมาไลฟ์เองนะคะ เพิ่งรู้ว่าการที่มีอาหารมาตั้งอยู่หน้าไลฟ์สดเนี่ยทำให้คนดูเข้ามาดูกันเยอะขึ้น ยังไงก็ถือโอกาสมาไลฟ์สดอวดเห็ดระโงกดอกสวยๆที่พ่อของกิ๊กไปหามาได้เลยแล้วกันค่ะ วันนี้มาดูเบื้องหลังกันนะ ตอนเด็กไม่ชอบเลยเวลาผู้ใหญ่ใช้ให้ล้างเห็ดระโงก เพราะว่าล้างยากดินเกาะอยู่เต็มไปหมด ตอนนั้นก็เลยมีวิธีการล้างเห็ดระโงกที่ทำเอาผู้ใหญ่ปวดหัว เยื่อหุ้มโคนเห็ดเจ้าปัญหาที่มักมีดินเกาะอยู่เยอะมากที่สุด กิ๊กก็จะลอกทิ้งไปเลยแล้วค่อยเอาเศษของมันไปซ่อนไว้ที่หลัง เห็ด 3 กิโลกิ๊กล้างเหลือแค่ 2 กิโล แต่โตมาไม่ทำแล้วนะคะ คุณพ่อไว้ใจได้ เปลี่ยนน้ำล้างวนไปจนกว่าดินจะหลุดออกจนหมด ส่วนเห็ดที่ยังไม่บานเวลาผ่าออกมาข้างในดูสวยมากเลย เดี๋ยวกิ๊กให้ดูชัดๆนะคะ นึกได้ว่าวันนี้จะทำแกงเห็ดด้วยเตาถ่าน กิ๊กก็เลยไปเอาเตามาจุดไฟเอาไว้จะได้ทันเวลา แต่ก็คงเป็นเพราะฤดูฝนมั้ง กิ๊กเลยจุดไฟไม่ค่อยติดเลย ไปตามพ่อมาทำดีกว่า วิธีการทำแกงเห็ดสูตรบ้านของกิ๊กจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยค่ะ เครื่องก็จะมีแค่พริกเท่านั้น ใส่เกลือลงไปนิดนึงจะได้ตำง่ายๆ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่พริกที่โขลกเอาไว้ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนได้สังเกตกันหรือเปล่าว่าผ้าโพกหัวของกิ๊กเนี่ยเป็นลายเห็ดด้วยที่กิ๊กใส่มาเพื่อให้เข้ากับธีมเลยนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงรสแกงเห็ด กิ๊กใช้ปลาร้าของย่าสูตรนัวลึก เพิ่มความนัวแล้วก็ตามด้วยเห็ดที่ล้างเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ล้างหลายรอบมากแล้วกิ๊กทำไม่เสร็จด้วย พ่อก็เลยไปทำต่อ ใส่เห็ดลงไปเยอะมาก แต่เปรียบเทียบกับปริมาณน้ำแล้วทำไมดูน้อยจังเลย ก็เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดเขาจะคายน้ำออกมาเองนะคะ จุดจบของนักล่าเห็ดโต้รุ่ง ผักที่จะนำมาใส่แกงวันนี้ก็จะมีใบแมงลักในสวน แล้วก็ผักติ้วที่เกิดตามป่าทั่วไป ลองชิมคำแรก อื้อหือ ปลาร้าสูตรคุณย่าอร่อยปากลำบากไตอีกแล้วค่ะ เค็มปี๋เลย ขออนุญาตเติมน้ำแป๊บ เสร็จแล้วก็ตักเห็ดดอกสวยๆ ไปยั่วน้ำลายทุกคนในไลฟ์สดขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพี่มนต์ของกิ๊กวันนี้เลย เดี๋ยวอีกสักพักกิ๊กจะเปิด iPad ดู เพราะว่าต้องดูแยกแบบนี้ทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน บางทีนะ บางทีเม้นก็ขึ้น บางทีเม้นก็ไม่ขึ้น Comment will appear here. หน้าใสมาก สวัสดีค่ะ เข้ามาก็ชมกันเลย ขอบคุณค่ะ หากใครยังไม่เคยเห็นผิวของกิ๊กก่อนที่จะมาทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนพี่มนต์ เดี๋ยวกิ๊กเปิดให้ดูค่ะ
ลูกค้ายังไม่มากันเลยนะคะ เพราะว่างานจะเริ่มประมาณ 5 โมงเนาะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะไปเตรียมของเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะยุ่งแค่ไหนค่ะ
คลิปนั้นประมาณ 1 ปีที่แล้วนะคะ และตอนนี้กิ๊กก็กำลังจะทานคอลลาเจนครบ 1 ปีในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบรนด์พี่มนต์ ตัวช่วยคุมอาหาร บำรุงผิว เล็บ ผม ไขข้อ ชะลอวัย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ @PIMON หรือทักเพจ Facebook กิ๊กอินเมกาแฟนเพจเข้ามาได้เลยค่ะ ซองละ 299 บาท ส่งด่วนฟรีทั่วไทย
สดชื่น มากินข้าวค่ะ ข้าวเหนียว แกงเห็ดระโงก แล้วก็มีหมกหน่อไม้ด้วย กินแบบบ้านๆเลยวันนี้ ไม่มีเนื้อไก่ ไม่มีเนื้อหมู ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือหมกหน่อไม้ก็เป็นหมกหน่อไม้ที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ